สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน เอฟ ซี ผู้น่ารัก โอ้ย พี่น้องค่ะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะบ้านมน เอ้ยบ่แม่นสิ ลืมข้าวขอโทษขอโทษขอโทษเด้อค่ะเด้อที่กล่าวหาว่าเป็นบ้านเจ้าของ ขอโทษ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนทั้งหลายเด้อ อันคลิปนี้กะสิมาอัปเดตให้เจ้านายเบิ่งค่ะ เจ้านายอยู่อืมอยู่เมืองนอกค่ะ พี่น้องค่ะ อัปเดตให้อยู่เมืองนอก อันถึงเวลาหาโมงแลงสุมือเด้อพี่น้องค่ะอย่าว่าอย่าว่ากันเด้อพี่น้องค่ะเพราะว่ามนก็เป็นคนใส่เขาเนาะพี่น้องค่ะ ก็เลยมาอัปเดตให้เจ้านายเบิ่งจะเพราะว่ารายงานไปเมื่อวานนี่ว่าสิทาสีเด้อเจ้านายมือมือนี้เนาะค่ะเนาะรายงานเมื่อวานไปเพิ่นก็เลยบอกว่า เออ อันถึงเวลาก็อัปเดตให้เบิ่งเด้อเพิ่นบ่เชื่อนะพี่น้องค่ะ เลยอัปเดตให้เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะเจ้านายอยู่อันเมืองนอกเมืองนาพุ่นละ เจ้านายสิบ่ได้เงินเดือนพี่น้องค่ะเพิ่นให้เงินเดือนเก้าพัน อันลูกน้องมนอันอัปเดตให้เบิ่งได้เด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนำเด้อค่ะเด้อเป็นพยานเด้อค่ะเด้อ อันนี้คือถ่ายให้เจ้านายเบิ่งได้พี่น้องค่ะเจ้านายอยู่เมืองนอกเนาะค่ะเนาะ อืมชาวมนก็เป็นคนใส่เป็นคนดูแล พอถ่ายเรียบร้อยแล้วก็ก็สิเบิดแล้วได้พี่น้องค่ะ เบิดการว่าจ้างแล้วพี่น้องค่ะก็จักได้ละบาทนี่ ตายตายตายเมื่อพี่น้องไปเขาไปเบิ่งสีพุ่นอันนี้ก็รถป้าน้อยซื้อให้ ของขวัญน้องมะนาป้าน้อยนี่ก็โอ้ยจะเป็นหนาหลักตรงนี้รถ ขี่มา อย่างหน่อยก็ยังมีป้าน้อยให้ของขวัญน้องมานาเนาะค่ะเนาะ กับแม่แล้วก็กับพ่อแค่นั้นแหละค่ะ ปีนี้นะคะ ปีที่แล้วก็ได้หลายอยู่ค่ะ ปีนี้ก็บ่มีไผแล้วก็มีแต่ป้าน้อยเนาะค่ะเนาะที่ยังอยู่ นำสาวลาวบอกอีสานเฮา แล้วก็เอ้าเจ้านายค่ะ นี่เด้อค่ะ อันมนมาไทยให้เบิ่งนะเด้อไปพี่น้องไป เบิ่งนำเจ้านายเพิ่นก็อยากเห็นพี่น้องค่ะให้เจ้านายเพิ่นเบิ่งนำ เจ้านายเพิ่นสิไล่ออกจากเฮือนตายขนาดเฮือนเศร้าก็บ่มีหม่องอยู่ เดี๋ยวบ่มีหม่องอยู่พี่น้องค่ะ เพิ่นลงสีแล้วเด้อค่ะ เจ้านายคะเพิ่นลงสีให้แล้วจะเป็นสีเขียว แต่ว่าอันนี้แค่สีอันเพิ่นทาแค่รอบเดียวเด้อเพราะเพราะว่า มื้ออื่นพวกเราเขาต้องสิเก็บรายละเอียด มื้อนี้เขาเจ้าอันเก็บรอยร้าวพี่น้องค่ะ เขาเจ้าเก็บรอยร้าวโอ้ยให้เห็นหน้าคนใส่ก่อนเด้อแป๊บ สวัสดีเป็นทางการจุกค่ะ อันนี้หน้าคนใช้ ถ่ายบ้านเจ้านาย นี่แหละค่ะ คนใช้เด้อหน้าตาคนใช้จะเป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อ พี่น้อง <laughs> พี่น้องเป็นได้คักบ่ค่ะพาบ้านเจ้านายข่อยคืองามแท้พี่น้อง ป้า เจ้านายดีใจบ่นี่แหละ เนี่ยลูกน้องมนก็ทำได้แค่นี้เด้อ อัปเดตได้แค่นี้ไปค่ะ ไปเบิ่งกัน นี่แหละค่ะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เฮ้ยกล้องก็อยากมัวเด้อขอโทษขออภัย นี่ค่ะพี่น้องค่ะ อันก็สิเป็นสีเขียวใบตองอ่อนเด้อพี่น้องค่ะ เบิ่งในกล้องมันก็คือบ่อัน มันบ่แม่นเขียวแบบเข้มๆนะอันนี้เขียวแบบเขาเจ้าเอาแบบเอาสีมาผสม ให้มันออกมาเป็นสีนี่พี่น้องคะคือ คือเจ้าของบ้านเพิ่นนะอยากได้แบบนี้เขาก็ตามใจเจ้าของบ้านเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ อันอันนี้กล้องมันบ่ดีซื่อๆเด้ออันกล้องคนใช้ธรรมดาแหละเพราะว่ามันก็บ่ค่อยชัดปานใดถ้าเป็นกล้องเจ้านายส่งมาโดยตรงมาจากอเมริกาก็จะเป็น iPhone เลยพี่น้อง iPhone สิบสองนี่แหละ รออยู่แต่ว่ายังบ่มาฮอดพี่น้องค่ะ iPhone สิบสองเผื่อเพิ่นว่าอยากให้มัน คมชัดกว่าเดิม กล้องมันก็ราคาแค่ สองสามพันบาทพี่น้อง มันก็เลยได้ส่ำนี้เด้ออย่าว่ากันเด้อ จริงๆแล้วมันมันจะเป็นสีเขียวอ่อนเด้อพี่น้องค่ะนี่ อันนี้เขาทาแค่รอบเดียวเพราะว่าเขายังเก็บรอย รอยร้าวอยู่เนาะค่ะเนาะรอยร้าวนี่สิบ่เห็นเลยเด้อพี่น้องค่ะโอ้ยนึกว่าเปิดพัดลมเย็นเลยพี่น้องค่ะนี่ เขาจะเก็บรอยร้าวก่อนมื้ออื่นเขาก็สิลงซ้ำอีกจักสองรอบพุ่นละรอบสองรอบแล้วยังบ่เห็นเด้อพี่น้องเขาหากระทาเห็นไหมพี่น้องค่ะอืม ก็จะเป็นเขียวแบบนี้นะคะ เป็นเขียวอ่อนๆอืม อันนี้แค่ แค่นี้ให้เบิ่งซื่อๆพี่น้องค่ะนี่ ห้องโถง เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งห้องนอนเด้อบัดนี้ห้องนอนก็จะเป็นสีครีมเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ นี่ค่ะห้องนอนก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นสีเจ้านายที่เพิ่นสั่งมาพี่น้องค่ะ เป็นสีเจ้านายเด้อค่ะเด้อเจ้านายเพิ่นมัก เจ้านายเพิ่นมักสีครีมเขาก็ต้องตามใจเจ้านายพี่น้องค่ะโอ้ยกล้องก็จะเป็นมืดให้พี่น้อง เบิ่งสิถ่ายกล้องหน้าลงเบิ่งเด้อ นี่ค่ะ จะเป็นกล้องหน้าจะเป็นสีแบบนี้เด้อ พี่น้องอืม สีเจ้านายสั่งมาตามเจ้านายเพิ่นพี่น้องเขาจะคัดเจ้านายไปได้เดี๋ยวบ่ได้เงินเดือนนี่ ตายตายเงินเดือนเก้าพันหาบ่ได้เลยได้ส่งโควิดนี่พี่น้องค่ะ อืมต้องเอาไว้ก่อนเก้าพันนี่ป้าทุกได้ค่านมน้องมะนาวสองกล่องพอดีพี่น้องเดือนหนึ่ง ค่ะว่าพี่น้อง อันนี้ห้องเล็กเด้อ นี่แหละค่ะ สวยบ่จ้า <laughs> ดีใจบ่จ้า เบิ่งเอาเด้อเจ้านายอยู่อันเมืองนอกเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้องามบ่ค่ะสีลูกน้องมนเลือกให้งามบ่ อืม แล้วแล้วก็ตายลูกน้องมนก็สิได้หนีเด้อพี่น้องค่ะ อยู่บ่ได้ได้อยู่นี่ อันตรายพี่น้อง อยู่นี่ค่ะอันตรายอยู่บ่ได้อยู่บ่ได้ อืมย่านพี่น้องย่าน ไปค่ะมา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  เบิ่งไหนงามบ่พี่น้องเบิ่งไหน โอ้ยมืออื่นเด้อมืออื่นสิงามกว่านี้พี่น้องอันนี้เขาแค่แบบว่า เขาจะเก็บรอยอันนี้คือซีเมนต์เสร็จสมบูรณ์หรือยังหรือยังเพราะว่าเขาสิเก็บมุมมัน มุมข้างบนมุมอันนี้ข้างบน นี่ข้างล่างเขาก็สิเก็บมุมพี่น้องค่ะ รอยร้าวจะบ่เห็นเลยเด้อพี่น้องค่ะอืมจะไม่มีรอยร้าวเลยนะคะ บ้านใครที่ทำบ้าน บ้านปูนน่ะ สิดีปานใดก็ต้องร้าวเพราะว่ามันเป็นปูนนะคะเนาะอืม มันก็ต้องร้าวเป็นธรรมดาแต่ว่าช่างเขามีวิธีเฮ็ดแบบว่าบ่ให้เห็นรอยร้าวเขาเก็บอย่างแบบเนียบเลยรายละเอียดเลยพี่น้องค่ะ นี่คือห้องห้องนี่คือเป็นห้องห้องของเจ้านายหลังจากบ้านเสร็จเจ้านายก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะเจ้านายก็จะอยู่ห้องนี้นะคะเจ้านายอืม ส่วนห้องคนใช้ไม่มีค่ะ เพราะว่าบ้านนี้ไม่มีคนใช้ค่ะ นะคะ เจ้านายต้องทำเอง เออพี่น้อง <laughs> เจ้านายทำเองคนใช้ไม่มีส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของเจ้านายนะคะเป็นห้องน้ำส่วนตัวอยู่ในห้องเจ้านาย เด้อค่ะเด้ออืม นี่เด้อค่ะเจ้านายได้แบบนี้แหละอืม ได้ซำนี่เด้อค่ะเด้อนี่ นี่กระเบื้องก็จะเป็นสีครีมนะคะอืม งามบ่ค่ะ เนี่ยถ้าถ่ายแบบนี้มันก็จะเป็นมืดๆพี่น้องถ้ากล้องหลังอืม มื้ออื่นพุ่นละเขาก็สิเก็บทาสีก็สิใช้เวลาหลายมื้อเติบอยู่พี่น้องค่ะ สองสามสี่มื้อพุ่นละข้างนอกแน่เพราะข้างนอกนี่มันต้องแบบปีนบันไดเลยเด้อันนี้ก็ยังปีนนี่ เมื่อนี้ก็เจ้าเก็บรอยร้าวเขาปีนเด้พี่น้องเขาเอาบันไดมาปีนเอาอันกระดาษทรายเด้อ วิธีเขาเก็บรอยร้าวข่อยเห็นข่อยมาเบิ่งหั้นนะพี่น้องค่ะเขาเจ้าเอากระดาษกระดาษทรายหั้นนะ ถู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 แล้วเขาก็เอาสีลูบอีกนี่นี่นี่เบิ่งเบิ่งเป็นตัวอย่าง เห็นบ่คะมันจะเป็นรอยแบบยาวๆนะเห็นบ่ พี่น้องสังเกตบ่ เขาลงสีแล้วอันนี้ยังบ่แล้วเด้อลงสีนี่คือเขาลงแค่พื้นเดียวเทื่อเดียว เขาต้องซ้ำอีกหลายรอบเขาว่าต้องซ้ำหลายๆรอบ เบิดหลายอย่างเพิ่นเดสีเพิ่น กล่องสีโอ้ย เฮ็ดคักเรียบร้อยเนาะก่อนสิกลับบ้านนี่ก็สร้างสุดยอดเลย อืม เก็บระเบียบเรียบร้อยได้พี่น้องคะสร้างนี่ก็ได้ จะแม่นน่ารักอืมสร้างกับผัวเมียเด้อพี่น้องค่ะ อันนี้ยังพันละท่านี่หาก็ได้ซัมนี่พี่น้องเออห้องน้ำมันเข้าไปพาเข้าไปหรือยังเนาะ ยังไม่ได้เข้าไปสั่นเลยเด้อพี่น้องค่ะ นี่เห็นบ่พี่น้องเออเออเออนี่มุมนี่มันสี มันสีแจ้งเนาะค่ะเนาะนี่ จะเป็นสีนี่แหละพี่น้องจะเป็นสีครีม เพื่อจะให้มันกลมกลืนกับฝ้าฝ้าก็จะเป็นสีสีควันบุหรี่เด้อพี่น้องอืม บ้านเจ้านาย อันนี้อันนี้เป็นห้องห้อง ห้องนอนของลูกเจ้านายเด้อพี่น้องคะอันนี้ค่ะห้องนอนของลูกเจ้านายห้องตัวนี้ค่ะเด้อ เออลูกเจ้านายก็คือน้องมานาพี่น้องคะ ส่วนเป็นเจ้านายก็อยู่เมืองนอกก็ตักไผกับบ่ฮู้พี่น้องค่ะแต่ว่าฮู้แต่ว่าลูกเจ้านายน่ะชื่อน้องมานาเด็กหญิงสุพรรณีเด้อค่ะเด้อนี่คือห้องของเพิ่น อ่า อันนี้ห้องรองเด้อพี่น้องห้องรองเจ้านายอันนี้ค่ะ อันนี้สิเป็นห้องเลขาเด้อพี่น้อง อันนี้ห้องเลขาคือคนที่เป็นเลขาเจ้านายก็คือ อัน ชื่อว่านายเพชรศรีขอดเขตพี่น้องคะนี่คือเลขาเนาะค่ะเนาะอืม นั่นแหละนี่คือเลขาของเพิ่น เลขาหรือเลียขาพี่น้องค่ะคิดเอา <laughs> อิ้วมวนๆเด้อพี่น้องคลิปนี้เว้าหยังผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยบ่ได้มีเจตนาเด้อเว้ามวนๆซื่อๆพี่น้องค่ะก็สิเว้าแบบนี้ก็เพราะว่ามีคนพาเว้าก็เลยเว้านำเขา พี่น้องแต่ก็บ่ได้หัวซ่าดอกแต่ก็อยากเว้าให้มันม่วนๆถ้าบ่เว้ามันก็บ่ม่วนเนาะพี่น้องค่ะอย่าหัวซ่าคนบ้าเด้อถ้าหัวซ่าคนบ้าก็ซ้ำก็บ้าซ้ำกันเนาะพี่น้องค่ะถ้าผู้ใดฮู้ว่าข่อยบ้าก็อย่าบ้าตามเด้อพี่น้อง เอาเป็นว่าฮักกันแพงกันอย่าเบียดเบียนกันเด้อพี่น้อง อืมรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยเนาะพี่น้องค่ะ อู้บ้านเจ้านายนี่สุดยอดเลย เอาละพี่น้องค่ะบาทนี้ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากสิได้อัปเดตได้ซำนี้เด้อพี่น้องค่ะมื้ออื่นก็สิได้เบิ่งอีกก็ส่วนนี้ก็สิเบิ่งแต่ท่าบ้านท่าสีแหละว่ามันสิเป็นหยังแหน่ออกมาเด้อพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนที่เข้ามา เบิ่งคลิปให้ทุกช็อตแล้วก็ทุกคลิปแล้วก็ทุกสถานการณ์เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณทั้งคนรักและก็คนเกลียดเด้อขอบคุณที่เข้ามาให้มียอดวิวเบิ่งหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะถ้าว่ายังผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากหลังจากบ้านเสร็จแล้วก็สิไปหากินหมูกระทะพี่น้องไปกู้เงินมาได้แล้ว หมูอยากกินแห้งหมูกระทะนี่เขาบ่ได้กินหลายมื้อหลายเดือนเลยพี่น้องค่ะก็ได้เอารถอยู่อันระยองไปจำนำเรียบร้อยพี่น้องค่ะก็สิได้กินหลายเติบอยู่จำนำบ่หลายดอกหมื่นหนึ่งพี่น้องค่ะมีเงินมือได้จังสิไทยเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะพบกันในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย <laughs>